สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทบทวนเรื่องการทำโครงหลังคาเหล็กของเรานะครับ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นหรือมาแหงนที่เราเรียกกันนะครับ แต่ว่าผมจะเอาบ้านแบบ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำที่ผมลงประจำนะครับ แต่ว่าเอาเป็นหลังคา step เดียวนะครับผม คือมีหลายท่านสงสัยอยู่แล้วก็อาจจะฟังไม่ทันหรือผมอธิบายไม่รู้เรื่องนะครับผม ก็ขอให้ผมทบทวนอีกสักรอบสองรอบได้เดี๋ยวผมจะทำเป็นตอนเลยนะครับผม ก็คือเหล็กที่ใช้จะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ อันนี้เป็นวิธี ของทีมงานเราทำนะก็ไม่ใช่ว่าดีที่สุดนะครับ คือ วิธีอื่นอาจจะดีกว่านะครับ แต่ของเราทำวิธีการประกอบ <coughs> นะครับประกอบจากข้างล่างนะครับ ก็คือประกอบที่พื้นแล้วขึ้นไปติดตั้งนะครับผม โดยบ้านหลังนี้นะครับ ผมบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านแบบ2ห้องนอนนะครับผม2ห้องนอน1ห้องโถง1ห้องครัว1ห้องน้ำนะครับ เป็นบ้าน หน้ากว้าง7เมตร ยาวเนี่ย12เมตรรวมระเบียงนะครับผมคือขั้นแรกเนี่ย เราจะวัดจากเสาตัวที่เลยระเบียงนะครับผม ไม่ใช่ตัวระเบียงนะครับ ระเบียงเป็นเสาที่1นะครับ เราเสาที่2ถึงสุดท้าย วัดได้เท่าไหร่จำตัวเลขดีนะครับผมเราจะไปประกอบตัวถักเมนหลักนะครับผม คือตัวถักเมนหลักนี่มันจะเป็นแบบ3ใน1เลยนะครับผมก็คือเป็นทั้งอาเสเป็นทั้งดั้งเป็นทั้ง จันทันในตัวนะครับผมแต่ขั้นแรกเราต้องติดแผ่นเพลทคือระดับแผ่นเพลทเราจะเอาจาก พื้นเนี่ยถึงหัวเสาเนี่ยครับผม3เมตรนะครับผมคือระดับก็แล้วแต่เรานะครับ ปกติจะทำอยู่ที่3เมตรนะครับผม ทีนี้เราจะมาประกอบตัวนี้เลยนะครับ ประกอบตัวถักเมนหลักเนี่ย จะเป็นทั้งอาเสทั้งดั้งแล้วก็โครงรับผนังด้วยนะครับผมรับผนังใต้หลังคาแล้วก็เป็นจันทันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะประกอบอย่างนี้นะครับ เราจะประกอบที่พื้นทั้ง3ตัวเลยนะครับผมก็คือบ้านของเราใน3แถวแต่ว่าจุดสีน้ำเงินนี่ก็คือ ในจุดเสานะเสาอยู่ตรงไหนเราใส่ตัวเหล็กหนาก่อน คือทีนี้ผมจะใช้เหล็กกัลวาไนซ์เนี่ย4 คูณ 2 นิ้วนะครับท่านใดประหยัดเหล็กอาจจะใช้3คูณนิ้วครึ่งเดือนนั้นก็แล้วแต่หน้างานเรานะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมด้วยนะครับ แต่ให้แข็งแรงนะครับ คือเราจะประกอบทีเดียว3ตัวเลยนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งตัวนี้แล้ว คือเหล็กอื่นๆเราอาจจะใส่เหล็กที่มีความบางกว่าก็ได้นะครับ ตัวอื่นนะครับแต่ว่าจุดเสาเราเหล็กที่มีความหนาหน่อยนะครับผม มันจะได้แข็งแรงนะครับ เราประกอบให้ได้ทีเดียว3ตัวนี่ครับ ตัวนี้ เป็น3ใน1อย่างเลยครับ4อย่างในตัวเดียวกันเลยนะครับผม เนี่ยครับตัวนี้ก็คือตัวถักเมนหลัก ผมจะเรียกว่าตัวถักเมนหลักนะครับผม คือท่านอื่นอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านะครับ แต่ว่าไงของเราเราคิดว่าวิธีนี้ตอนนี้ก็โอเคนะครับผมคือ เราเชื่อมข้างล่างให้เสร็จเราขึ้นไปประกอบติดตั้งอย่างนี้นะครับผมเนี่ย โดยการยกขึ้นนั่งร้านแล้วก็เอาไปติดตั้งนะครับ ไม่หนักมากนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็คือเราวัดระยะเสาดีๆนะครับ จากริมนอกถึงริมนอกนะครับผมแล้วก็ประกอบไว้ได้ทีเดียว3ตัวอย่าให้คดนะครับผม เสร็จแล้วเราขึ้นไปติดตั้งอย่างนี้โดยการใช้ค้ำยันช่วยนะครับ อย่าให้ล้มดิ่งนะครับ เพราะว่าขั้นตอนต่อไปเราจะวัด ตัวนี้เราอย่าเพิ่งเชื่อมแข็งเราวัดตัวนี้ไปประกอบตัว คานรับจันทันก็คือขั้นตอนต่อไปนะครับ ตัวที่วงกลมเนี่ย คือวันนี้เราเอาเรื่องตัวถักเมนหลักไปประกอบให้ได้ก่อนนะอย่าให้ล้มดิ่งนะครับผม เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ หรือ คลิปหน้าเลยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องคานรับจันทันนะครับผม คานรับจันทันต้องทำความสูงเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ดั้งใน 90 เซนนะครับ ผมลืมบอกไปนะ ดั้งสูง 90 เซนนะครับผม ความยาวก็แล้วแต่หน้างานของเรานะครับผมของเรานี่ก็ประมาณ9เมตร50ประมาณนี้นะครับผม คือวัดตามหน้างานจริงเลยนะครับผมแล้วก็ทำให้ได้ 3 ตัว นี่แหละครับ ก็เบ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นติดตั้งประกอบอย่างอื่นค่อยว่ากันนั้นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ วันนี้เอาตัวถักเมนหลักกันนะครับผมนี่แหละครับแค่เข้าใจตัวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าบางทีผมอาจจะอธิบายไม่เข้าใจหรืออาจจะฟังไม่ทันนะครับถ้าเอาหลายอย่างเดี๋ยวจะงงนะครับ แค่นี้ก็งงแย่อยู่นะครับผม ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องคานรับจันทันนะครับพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวผมมาเอาเรื่องคานรับจันทันต่อนะครับผม วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ